องชานติวันนี้วันที่หเดือนพฤศจิกายนปี2องันยีเราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนวางโลกทั้งหมดนี้เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่โตของโรคภัยบาบาได้มาที่จะทำให้โรคทั้งหมดเป็นอิสระจากโรคภัยคำถาม จำลึกรู้อันใดที่ลูกควรจะมีเพื่อที่ลูกจะไม่เิยเหี่ยวเฉาหรือมีประสบการณ์ในคลื่นของความทุกข์คำตอบเดี๋ยวนี้เหล่านั้นจะออกจากร่างเก่านี้ไปและโลกเก่านี้แล้วกลับบ้านต่อมาก็กลับมาเกิดในโลกใหม่เดี๋ยวนี้เรากำลังศึกษาราชาโยคะเพื่อที่จะไปสู่อาณาจักรพ่อกำลังก่อตั้งแผ่นดินราชาห่างจิตวิญ,ญญาณ ให้กับเราลูก,ลกเมื่อลูกนั้นคงคสำนึกรู้นี้ไว้ลูกก็จะไม่หนีคลื่นแห่งความทุกข์ได้ตาละของคุณธรรมจุดแรกดังเช่นที่พ่อนั้นอยู่ในจำนึกของดวงญาณได้ตลอดเวลาดังนั้นลูกๆก,ก็เช่นกันควรจะับยรนพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทงอยู่ในสำนึกดวงญาณจากหัวใจของลูกที่มีความรักต่อพ่อผู้เดียว รูปนั้นจะกลับบ้างกับท่านให้นับถือพ่ออเนกนขีดจ,จำกัดอย่างเต็มที่นั่นก็คือทำตามคำสั่งของพ่อคำสั่งแรกของพ่อก็กี่ลูกๆให้ึดจ๋าอย่างดีและผ่านทำตามคำสั่งนี้พรขอให้ลูปนั้นเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงและใส่พลังเข้าไปในผู้ที่อ่อนแอด้วยงานรับใช้ที่เต็มก็ด้วยพลังของลูก คุณสมบัติพิเศษของผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้นก็คือการมาเป็นเครื่องมือที่จะเติมผู้ที่อ่อนแอด้วยพลังทุกคนทำงานรับใช้แต่เหตุผลสำหรับความแตกต่างที่เห็นในความสำเร็จของพวกเขาก็คือขาดพลังในเครื่องมือที่จะทำงานรับใช้อย่างเช่นเมื่อดาบนั้นไม่คมดาบนั้นก็ไม่ทำงานในหนทางเดียวกันถ้าเครื่องมือ ในการทำงานรับใช้นั้นไม่มีพลังของการจดจำอยู่แล้วต่อมาก็ไม่มีความสำเร็จนี่แหละทําไมลูกจะต้องมาเป็นผู้รับใช้ที่เต็มพ้วยพลังเติมคนอ่อนแอด้วยพลังแล้วทำให้ดวงยานที่มีคุณภาพนั้นปรากฏออกมาต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงพัิพจน์พิพธพธพจารณาทุกๆเหตุการณ์ว่าเป็นวิธีที่จะมีสภาพที่บอยบิน แล้วก็โบยบินไปได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาอัตชาโอมชาญเตก